ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Quicksand หรือว่าทรายดูดนะครับ ก็ตามชื่อ map เลยนะฮะ เป็นการจำลองทรายดูดแบบต่างๆนะครับ มีให้เลือกลองหลายชนิดเลยนะครับ เรามาเริ่มจากอันนี้ก่อนเป็นโคลนนะครับ โคลนนี้น่าจะแบบแรงตึงเยอะใช่ไหม มันหนืดๆ ไม่ได้ลงไปง่ายๆนี่ไงโอ้มันขึ้นตัวมาด้วยอ่ะ ผมก็ว่าอะไรเมื่อกี้ใสๆ ติดตัวมาด้วย คือไม่ได้จมง่ายเท่าไหร่เพราะว่าโคลนมันน่าจะแน่นหนาใช่ไหมเหนียวๆ ยังเดินขึ้นมาได้อยู่ฮะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าขึ้นหน้าได้ <laughs> ขึ้นหน้าได้ด้วย เรียกว่าทั้งตัวเลย มีที่อาบน้ำไหมอ๋อตรงนี้อาบได้ไหม ล้างตัวได้ด้วย <laughs> เฮ้ยเจ๋งอันนี้ ครึ่งขาได้ไหม นิดนึง ไม่ต้องทั้งตัว กด spacebar กระโดด กระโดดไม่ค่อยขึ้นนะครับ โอ้ติดมือติดขามา ส่วนไหนที่ลงไปแล้วคือจะติดตัวมาเลยฮะ แล้วอันนี้คือดินเหนียวนะครับ ปนกันได้ไหมปนกันได้ไหมโอ้โหโอ้ยอันนี้ลงไปเร็วมาก โอ้ยปนกันได้ครับ ตัวเป็นตัวเป็นดินเหนียว ขาเป็นโคลน เมื่อกี้โคลนนะฮะ ลองดินเหนียวแบบเปล่าๆนะฮะ มันมันหนืดกว่าดินโคลนครับ แต่ยังเดินได้อยู่นะ นี่ขึ้นมาทั้งตัวเลยทำไมแขนไม่ติดอ่ะ ต้องลงมาทั้งตัว โอ้โห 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ขึ้นไม่ได้ ติดผมเลย ติดทั้งตัวทั้งผม เดินอยู่ใต้ดินเหนียว นายเดินได้ยังไงเนี่ย แต่ยังมีรอยยิ้มอยู่นะฮะ รอยยิ้มไม่จางหายไป ต่อไปอันนี้นะครับ เป็นเหมือนเป็นพวกน้ำมันนะครับ โอ้โห ลงไปเร็วมาก ไม่ขึ้นเลยครับ กระโดดไม่ขึ้น ดึงไม่ขึ้นเลย เป็นน้ำมัน หนักกว่าโคลนอีก โอ้รอยยิ้มหายไปแล้วฮะ มองไม่เห็น โอ้โห กระโดด กระโดด เฮ้ย กระโดดได้ มันมีแรงตึงผิวอยู่ โอ้แต่ติดขามาเลย น้ำมันติดขา แสดงว่าทุกอันเนี่ยคือติดตัวได้หมดเลยนะฮะ น่าจะอย่างนั้น ทรายน่าจะไม่ติดหรือเปล่า แต่ก็อาจจะติดเพราะว่าทรายมันก็ติดตัวได้ กระโดดช้าลงแต่ว่ายังกระโดดได้นะฮะ พอจะกระโดดได้อยู่ แต่พอเริ่มจมไปแล้วนี่คือกระโดดไม่ได้แล้วครับ เดินไม่ขึ้น อ๋อ ต้องมาอยู่ริมๆ ต้องหมุนตัว ต้องหมุนตัว ต้องหมุนตัวฮะ กระโดดไม่ช่วย หมุนตัว หมุนตัว โอเค ต่อไป quicksand ของแท้ฮะ ทรายดูดของแท้ กระโดดก่อน เหยียบ ได้เหมือนกัน ลงไปสิ ลงไปแล้วก็หมุนตัว ขึ้นไม่ได้ไหม ไม่ได้ละ จมแล้วจมเลยฮะ เดินไม่ขึ้น แต่รอยยิ้มยังอยู่นะฮะ เป็นทรายดูดแบบแห้ง อ๋อ อันนี้คือทรายดูดแบบมีความชื้น อันนี้แบบแห้ง มีเป็นคลื่นอันนี้ด้วยเหมือนแบบพายุพัด ทะเลทรายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม กระโดดก่อน กระโดดติดขาเหมือนกันครับ แต่การดูดลงไปเหมือนจะช้ากว่าหน่อยๆโอ้ ดึงไม่ค่อยขึ้นเมื่อกี้ ขึ้นมาที่หน้าอีกแล้ว ก็ยังพอขึ้นมาได้อยู่นะอันนี้ กระโดดขึ้นมาได้อยู่ โอเคอันนี้ก็เหมือนกันรอยยิ้มก็ยังอยู่นะฮะ รอยยิ้มไม่จางหายไปอ่ะไปอาบน้ำก่อน อันนี้แบบเปียกเลยแสดงว่าอันแรกคือแค่ชื้นๆใช่ไหม quicksand ปกติแล้วก็นี่คือแบบแห้งอันนี้แบบเปียกนะครับ แบบเปียกน่าจะลงยากกว่า ไหมโอ้ยลงเร็วมาก วัด อื้ออื้อหือเดินไม่ขึ้นเลยเร็วครับค่อนข้างเร็วอันนี้ ติดตัวมาเลยอะ แต่ว่าถ้าเกิดเลยครึ่งตัวไป เฮ้ยก็ยังขึ้นได้นะถ้าหมุน ถ้าหมุนตัว แต่ในความจริงหมุนตัวไม่น่าจะช่วยนะฮะน่าจะยิ่งลงไปต่อไปคือหิมะ อันนี้น่าจะยวบลงไปเลยนะ มันเหมือนกันกับทรายดูดเลยฮะ ไม่ต่างกันเลยอันนี้ แต่จริงๆมันน่าจะยวบลงมาเลยนะฮะอันนี้ กระโดดได้กระโดดได้ทุกอันเลยโอเคครับอันต่อไปตรงนี้นะฮะที่ยืนมองอยู่ตรงนี้คือ slurry นะครับเขาบอกว่าเป็นส่วนผสมของของเหลวหรือว่าน้ำกับพวกซีเมนต์นะฮะจินตนาการไม่ออกไม่รู้ว่ามันประมาณไหนลองกระโดดก่อน กระโดดได้ จมไปก็ประมาณไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วมากนะฮะกลางๆนะครับแต่ขึ้นมาบนหน้าแล้วยังพอกระโดดได้อยู่แต่ต้องหมุนตัว พอเริ่มจมปุ๊บกระโดดไม่ขึ้น เอออาจจะต้องลองแบบไม่หมุนตัวนะฮะอันนี้คือกระโดดไม่ขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดไม่หมุนตัว กระโดดไม่ได้เลยจมอันต่อไปนะครับอันนี้ หลุมธรรมดา แล้วจะมีไว้ทำไม กระโดดได้ไหมเฮ้ยกระโดดได้ <laughs> หลุมเนี่ยนะเอ้า ทำไมกระโดดได้ มันมีแค่ความช้าความเร็วในการโดนดูดลงไปอันนี้คือสบู่ เป็นพวกสบู่เหลว โอ้โอ้โหจมเร็วมาก จมเร็วมาก คือเรียกว่ายืนยังไม่ทันเท่าไหร่เลยจมแล้วฮะ แต่ผมก็ยังยิ้มได้นะครับ กระโดดกระโดดกระโดดได้กระโดดได้ทุกอันแต่พอยืนปุ๊บจมเลยครับอันนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องขึ้นมาเลยขึ้นไม่ได้เลยครับ แต่กลิ่นหอมมาก เพราะนี่คือสบู่ อันต่อไปนะครับเป็นใยนะฮะเป็นใยที่รวมตัวกันอยู่อย่างหนาแน่นนะครับ กระโดดได้มันจะติดตัวเราด้วยเหรอติดตัวเราด้วย ไม่ค่อยจมฮะ ไม่ค่อยจมเท่าไหร่ เดินขึ้นมาได้อยู่ นี่คือใย ใยติดตัวมันเหมือนอันนี้มากกว่านะ กระเบื้องปูพื้นน่ะ พอติดตัวแล้วเหมือนกระเบื้องเลยกระเบื้องหิน มันต้องหมุนจอไปหมุนจอมาถึงจะขึ้นมาได้ ถ้ากระโดดปกติไม่ขึ้น แทบไม่ขึ้นเลย แต่พอจมไปแล้วคือขึ้นไม่ได้แล้วฮะ เนี่ยมันเหมือนกระเบื้องมากกว่านะ กระเบื้องหินปูพื้น <laughs> โอ้ เป็นโคลนที่แบบเปียกๆนะฮะ มันต่างกับอันแรก แต่ผิวมันดูคล้ายๆกันเลยอ่ะ เป็นโคลนที่น่าจะมีส่วนผสมของน้ำเยอะกว่า โอ้โห จมไปเร็วมาก <laughs> กระโดดได้อยู่ แต่พอตกปุ๊บ จมเลยครับ อืม อ่ะ แต่ว่า texture ก็เหมือนโคลนปกติ อันต่อไปคือมัวนะครับ อันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนเป็นแม่น้ำที่มีพวกพืชเป็นต้นหญ้าต้นอ่าวัชพืชขึ้นบนน้ำนะฮะ หนาๆนะครับ เฮ้ย เดินได้ด้วยนะ มันลงไปช้ามาก มันลงไปช้ามาก ลงไปช้ากว่าทรายอีกครับ พืชมันรับน้ำหนักเราได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยฮะ พืชติดตัวเลยนะ <laughs> มันลงไปช้ากว่าทรายดูดอีก อ๋อ แต่อาจจะมีเยอะไง ไม่ได้ปิดแค่ข้างบน คือปิดทั้งทุ่งเลย อันนี้คือสลาม โอ้ย สลาม อันนี้น่าจะมีแรงตึงผิวที่เยอะ น่าจะลงไปยาก ใช่ครับ ลงไปช้ามาก แทบเดินขึ้นไม่ได้เลยอะ ลงไปช้ามากฮะ สลาม มันเหนียวเหนียวหนืดหนืดอืม เดินขึ้นไม่ได้ครับ ไม่ต้องหมุนตัวด้วยซ้ำ เป็นเยลลี่นะครับ เจลโล่ ก็น่าจะลงไปช้า อ่า ไม่ ไม่ ไม่เร็วมากฮะ มันไม่น่าจะลงเร็วขนาดนี้นะ มันเป็นเยลลี่ โอ้ อันนี้คือเป็นทรายดูดที่อยู่ในป่า มันน่าจะมีความเป็นดินปนอยู่บ้างใช่ไหม มันอาจจะต้องช้ากว่าหรือเปล่า โอ้โห แต่ลงไปเร็วอยู่ ลงไปเร็วอยู่ เป็นทรายดูดที่อยู่กลางป่า ต้องหมุนตัว เดินไม่ได้ แป๊บเดียวจมเลย โอเค ด้านนี้หมดแล้ว ด้านนี้ลาวาครับ ไม่ต้องลงไปหรอก <laughs> ทิ้งด้วยอันนี้ แค่ยืนนิดเดียว อันนี้คือน้ำผึ้ง เออ น้ำผึ้งหนืดๆเหนียวๆ พอจะเดินได้ ดึงขึ้นมาได้ โอ้ย อันนี้เลมอนหรือเปล่าเนี่ย lemon honey น้ำผึ้งมะนาว เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากอีกแล้ว อันนี้คือเป็นคอนกรีตที่ยังไม่แห้ง อ้าว คนละแบบกันนู้นฮะ เป็นคอนกรีตที่ยังเปียกอยู่นะครับ โอ้โห อือหือ ไม่มีแรงตึงใดๆ ลงมาอย่างรวดเร็ว ไม่มีจังหวะให้หมุนตัวเลยฮะ อันนี้เป็นทรายดูดเหมือนกันแต่ว่ามีความหนาแน่นที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไง ลงไปช้า ลงไปช้า อ๋อ แต่ยิ่งเดินยิ่งลงไปเร็ว ใช่ มันควรจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าทรายดูดปกติคือเขาบอกให้อยู่นิ่งๆใช่ไหม ถ้าเรายิ่งขยับคือมันจะยิ่งแบบลงไปเร็วขึ้น ใช่ฮะ นี่เวลาเดินฮะ แต่ถ้าเกิดหมุนตัวคือขึ้นมาได้ อ้าว ไม่ ไม่ทันละ จมละ ไม่ทัน อันนี้เป็นโคลนที่ค่อนข้างแห้งแล้วนะฮะ มีรอยแตกนะครับ แต่ก็ยังดูดเราลงไปได้ เฮ้ย เดินได้ด้วยเมื่อกี้ เริ่มจมแล้ว พอจมทั้งตัว แต่ยังขึ้นมาได้ เหมือนช็อกโกแลตฮะ <laughs> ช็อกโกแลตไม่ได้ทำมาจากต้นโกโก้นะครับทำมาจากโคลน โคลนที่กำลังจะแห้ง อันนี้เป็นบึงนะฮะ เป็นบึงที่มี ต้นหญ้าขึ้นอยู่ แถวๆที่แบบไม่ได้อยู่ตรงกลางน้ำใช่ไหม ขอบขอบ เรายังพอเดินได้ ใช่ฮะ อ่าแต่ว่า texture คล้ายๆกับโคลนปกตินะฮะ ลงไปไม่ได้เร็วมาก กลางๆครับ อันนี้เป็น liquid mere นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่แบบเหมือนเป็นทุ่งที่มีทั้งน้ำแล้วก็มีพื้นดินอยู่นะฮะ ไม่ถึงขั้นโคลนนะครับ แต่มันเป็นพื้นดินที่มีน้ำผสมอยู่ อันนี้ค่อนข้างเยอะด้วยเพราะว่าเป็น liquid นะครับ ก็น่าจะจมเลยใช่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่คือ map ที่ชื่อว่า Quicksand นะครับ ไม่ได้มีแค่ทรายนะฮะ มีพื้นผิวอย่างอื่นด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ